สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่103มานะครับ เราเดินทางกันมาถึง103 EP แล้วพี่ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่เรามีไม้โชว์ทั้งหมด 20 รายการ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมหรือจะสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมา และแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆพระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1เราจะเป็น นี่ครับ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑครับตรงนี้ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑวัดบางนมโค นี่ครับ หลวงพ่อปานขี่ครุฑอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่1หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับรายการที่1นะครับองค์นี้ หลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ครุฑครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นพระอุปคุตครับตรงนี้เป็นพระอุปคุตจกบาท นี่ครับอุปคุตจกปากเลย นี่ครับพระอุปคุตจกปาก นี่ครับเก่าๆนี้เลยนะครับ นี่เลยเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้นะครับ รายการที่2พระอุปคุตองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นพระอุปคุต ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญเจ้าแม่จามเทวีครับองค์นี้ เป็นเหรียญเจ้าแม่จามเทวี นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับกรอบเป็นรอยนะครับตรงนี้ นี่ครับ พระนางจามเทวี นี่ครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่3เหรียญเจ้าแม่จามเทวีองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับเหรียญเจ้าแม่จามเทวีรายการที่3ครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นหลวงปู่ทวดครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ นี่ครับสวยๆนี้นะครับ รายการที่4หลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทหลวงพ่อทวดเตารีดพิมพ์หลังตัวหนังสือครับองค์นี้500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นเหรียญร5ตรงนี้เป็นเหรียญร5หลังคุด เป็นเหรียญกระไหลทองครับตรงนี้ เหรียญกระไหลทองร5หลังคุดครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนี่ครับข้างหลังเป็นคุดครับตรงนี้ รายการที่5เหรียญกระไหลทองร5หลังคุดองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับ รายการที่5ตรงนี้ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นหน้าผากเสือตรงนี้เป็นหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่น นี่ครับเป็นหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นครับตรงนี้ นี่ครับเสือสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นตะกรุดนะครับตรงนี้ ข้างหลังมีตะกรุด1ดอก นี่ครับ รายการที่6หน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับรายการที่6ครับตรงนี้ นี่ครับรายการที่6ครับตรงนี้หน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นกำไลเก่าครับตรงนี้เป็นกำไลงู นี่ครับเป็นกำไลงู เก่าๆอย่างนี้เลย เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกำไลเก่าเลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่7กับรายเก่าอันนี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทเป็นกำไรงูเก่าครับตรงนี้ นี่ครับ600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับ รายการที่7ครับ ต่อไปรายการที่8ครับตรงนี้ รายการที่8จะเป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงครับตรงนี้ เป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตง นี่ครับหลวงปู่ทวดเม็ดแตง หน้าตาสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่8หลวงปู่ทวดเม็ดแตงองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงหลังหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นเนื้อชินครับตรงนี้เป็นเนื้อชินปทุมมาศ นี่ครับเป็นพระเนื้อชินปทุมมาศครับตรงนี้ นี่ครับพระเนื้อชินปทุมมาศ นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่9พระนชินปทุมมาศองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทเป็นนชินปางปทุมพิมพ์ปทุมมาศครับองค์นี้ นี่ครับ รายการที่9ครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติเลย นี่ครับเป็นส่วนนี้เลยนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาต นี่ครับเป็นส่วนนี้เลย นี่ครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่10เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตรายการที่10ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่11 จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยครับตรงนี้เป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นี่ครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ รายการที่11กะลาตาเดียวแกะพระราหูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทององค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย ต่อไปกัน12 จะเป็นพระผงยามณีหลวงปู่บุญครับตรงนี้พิมพ์เจ้าสัวครับตรงนี้ พระผงยามณีหลวง ผงยามณีหลวงปู่บุญ พิมพ์เจ้าสัวทั้งตรงนี้นี่ครับ พระผงยามณีหลวงปู่บุญ นี่ครับเป็นส่วนนี้เลย นี่ครับเป็นส่วนนี้แล้วนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่ 12 พระผงยามณีหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคา 500 บาทครับ500 บาทเลย 500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการ13 13 จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนครับองค์นี้ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้าครับองค์นี้ นี่ครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย พระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้า นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 13 พระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้าองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป 600 บาทครับ600 บาทเลย 600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับพระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้าองค์นี้รายการที่ 13 ครับ ต่อไปรายการ14 14 จะเป็นพระขุนแผนครับองค์นี้ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นี่ครับข้างหลังมีเขี้ยวนะครับองค์นี้ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 14 พระขุนแผนหลังเขี้ยวองค์นี้เอาไปในราคา 600 บาทครับ600 บาทเลย 600 บาทครับ600 บาทรายการที่ 14 ครับองค์นี้ เป็นพระขุนแผนนะองค์นี้เป็นขุนแผนหลังเขี้ยวเลย นี่ครับขุนแผนหลังเขี้ยวแกะตรงนี้ 600 บาท600 บาทรายการ14 นะครับ ต่อไปรายการที่ 15 จะเป็นเหรียญกระไหลทอง หลวงพ่อแดงครับองค์นี้ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคมๆนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย รายการที่15เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทส่วนนี้นะครับ เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแดงองค์นี้ วัดเขาพระอิฐ ต่อไปรายการที่16ครับตรงนี้16จะเป็นลูกกอกครับตรงนี้ เป็นลูกกอกเลย นี่ครับลูกกอกกุมารเลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับขังๆนี้เลย นี่ครับเป็นลูกกอกครับตรงนี้ สวยๆขังๆนี้เลยนะครับ นี่ครับ ขังๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่16ลูกกอกกุมารองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทส่วนนี้นะครับ นี่ครับลูกกอกกุมาร ต่อไปรายการที่17รายการที่17จะเป็นเขี้ยวหมูตันนะตรงนี้เป็นเขี้ยวหมูตันหลวงพ่อสวัย วัดปีดารามครับตรงนี้จังหวัดนครปฐม นี่ครับเป็นเขี้ยวหมูตัน นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เขี้ยวหมูตันองค์นี้เอาไปในราคา800 บาทครับ800 บาทเลย800 บาทครับ800 บาทเขี้ยวหมูตันหลวงพ่อไสวครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่17ตรงนี้800 บาทครับ800 บาท ต่อไปรายการที่18เป็น10ปิดตาเนื้อไม้กระพัดครับตรงนี้เป็นปิดตาไม้กระพัดพิมพ์ปักเป้าครับตรงนี้ นี่ครับราย18ครับตรงนี้ เป็นปิดตาเนื้อไม้กระพัดพิมพ์ปักเป้า นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยนี้นะครับ รายการที่18พระปิดตาพิมพ์ปักเป้าองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับพระปิดตาพิมพ์ปักเป้าครับตรงนี้600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลย ต่อไป19 19จะเป็นกำไลเขี้ยวนะครับตรงนี้เป็นกำไลเขี้ยวแกะ นี่ครับเป็นเครื่องรางเก่าครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกำไลเขี้ยวเลย เป็นเครื่องรางเก่าๆหายากๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้นะครับ เป็นกำไลเก่านะครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นเครื่องรางโบราณเก่าๆนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับรายการที่19กำไลเขี้ยวแกะเก่าๆองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทเป็นกำไลเก่านะตรงนี้เป็นเขี้ยวนะครับ นี่เลยเป็นเขี้ยวอย่างนี้เลย700 บาท700 บาทแล้วก็19ตรงนี้ ต่อไปรายการ20 จะเป็น นี่ครับเป็น กะลาตาเดียวครับตรงนี้เป็นกะลาตาเดียวแกะลาหู นี่ครับเป็นส่วนแบบนี้เลย นี่ครับเป็นส่วนนี้นะครับเป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูครับตรงนี้ นี่ครับเป็นส่วนแบบนี้เลย เก่าๆไว้นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการ20กะลาตาเดียวแกะลาหูองค์นี้เอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทรายการ20นะครับตรงนี้ กะลาตาเดียวแกะลาหูครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ700 บาทครับ700 บาท ก็จบไปแล้ว20 รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าไปที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับแอดเข้ามาต่อรองราคากันได้เลย หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ